แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 92 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 รถตู้ออกเดินทางไปกรุงเทพใช้เวลา 8 ชั่วโมง 15 นาที ถ้าเริ่มออกเดินทางเวลา 22.45 น.จุด รถตู้จะถึงกรุงเทพเวลาใด วิธีทำนะคะ จาก 22.45 น.จุด ใช้เวลา 8 ชั่วโมง เป็น 6.45 น.จุด เรานับนะคะ 22.45 แล้วไป 23.45 ไป 00.45 แล้วก็ไป 1.45 2.45 3.45 4.45 5.45 6.45 เป็น 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ 8 ชั่วโมงแล้ว คราวนี้ในโจทย์บอกว่าใช้เวลา 8 ชั่วโมง 15 นาที 8 ชั่วโมงเนี่ยไปถึงเวลา 6.45 น.จุด เหลืออีก 15 นาที เราก็ต้องนำ 15 ไปบวกกับ 6.45 นะคะ ก็จะได้ว่าจาก 6.45 น.จุด ใช้เวลา 15 นาทีนะคะ ก็จะเป็น 7.00 น.จุด เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะคะ 45 บวก 15 เป็น 60 พอ 60 ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็น 00 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง ก็ไปทดบนเลข 6 6 ทด 1 เป็น 7 นะคะ หรือใช้การนับในรูปนาฬิกาก็ได้นะคะ ดังนั้นจาก 22.45 น.จุด ใช้เวลา 8 ชั่วโมง 15 นาที เป็น 7.00 น.จุด ข้อ 1 ตอบรถตู้จะถึงกรุงเทพเวลา 7.00 น.จุด ข้อ 2 พ่อใช้เวลาวิ่ง 2 ชั่วโมง 20 นาที เข้าเส้นชัยเวลา 07.40 น.จุด พ่อเริ่มวิ่งจากจุดเริ่มต้นเวลาใด วิธีทำนะคะ จาก 7.40 น.จุด ถอยไป 2 ชั่วโมงก็คือถอยหลังนะคะ จาก 7 ไป 6 จาก 6 ไป 5 ถอยหลังไป 2 ชั่วโมงก็คือเป็น 5.40 น.จุด คราวนี้ใช้เวลาวิ่ง 2 ชั่วโมง 20 นาที บรรทัดแรกเราถอยไป 2 ชั่วโมง เราต้องถอยไปอีก 20 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไป
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 92